หมูฝอย หมูชิ้น กากไก่ น้ำจิ้มจิ้มเปรี้ยว กลมกล่อมแล้วเผ็ดนิดๆ เข้ากับหมูฝอยเลยอะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยคอนแวนต์ค่ะกำลังจะไปจอดที่หน้าโรงเรียนเซนโย เพราะว่าเขาบอกว่ามีข้าวเหนียวหน้าหมูเขาเรียกว่าร้านหมูจิ้มเปรี้ยวดังมากเดี๋ยวเราจะไปเอากันค่ะแล้วสั่งไว้แล้วตอนนี้หมูประดับพิษป้อมยามแล้วไปไปกัน นี่จ้าสั่งไว้ปุ๊บเขาจะไว้ตรงป้อมยามนี่จ้าหมูจิ้มเปรี้ยวกล่องใหญ่ของเรามาแล้วกล่องใหญ่โตมโหฬารนี่คือน้ำจิ้มที่มาของชื่อร้านว่าจิ้มเปรี้ยวอันนี้คือทีเด็ดมาก ชมหน้าคุณพี่เจ้าของร้านหมูจิ้มเปรี้ยว
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยค่ะ คือเริ่มจากคุณแม่ขายหมูปิ้งกับไก่ย่างก่อน แล้วทีเนี้ยมันจะมีข้าวเหนียวเปล่าด้วย แต่ว่าจะมีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มเปรี้ยว แต่ว่าเด็กเซนโยอะค่ะ ก็คือเริ่มจากเอาน้ำจิ้มเปรี้ยวไปใส่ในข้าวเหนียวทานตั้งแต่ข้าวเหนียวห่อละสองบาท แล้วหลังจากนั้นโรงเรียนก็ให้เปลี่ยนมาเป็นไม่ให้ขายข้าวเหนียวเปล่า ให้ขายแบบข้าวเหนียวใส่หน้าก็เลยเริ่มเป็นหน้าข้าวเหนียวหมูต่างๆ เป็นหมูชิ้นหมูฝอยไก่ทอดค่ะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เหมือนเด็กเขาบอกว่าเหมือนแบบ พอมันหมูมันจะเป็นรสชาติหวานๆเค็มๆใช่ไหมคะ แล้วพอ กินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวแล้วก็ขยำขยำรวมๆกันแล้วมันแบบเข้ากัน ที่ร้านข้าวเหนียวจะแบบพิเศษตรงที่ข้าวเหนียวจะนุ่มข้าวเหนียวจะไม่ได้แข็ง
คืออันนี้ค่ะเป็นเซตเป็นกล่องเป็นกล่องเนี่ยสามสิบห่อค่ะ อันนี้จะสี่ร้อยบาทถ้าเกิดว่าอันนี้ถ้าเกิดเฉลี่ยเป็นห่อก็จะตกประมาณห่อละสิบกว่าบาท อ๋อโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กนักเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะคะก็จะซื้อในราคาสิบบาทแต่ว่าซื้อในโรงอาหารไงแต่ว่าเราเนี่ยอายุเกินแล้วเข้าไม่ได้แล้วต้องมาซื้อเป็นกล่องแบบนี้แทนจิ้มเปรี้ยวอันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ แค่เปิดมากลิ่นก็หอมแล้วอะเขาบอกขยำราดราดแล้วก็ขยำว้าวโอเคอุ้ยนี่นี่นี่ แล้วก็ขยำขยำขยำแบบนี้นี่หน้าหมูฝอยหน้าหมูฝอยนี่ขยำขยำเป็นก้อนๆอย่างนี้ได้ละได้ละได้ละ นี่ อืมอร่อยอ่ะน้ำจิ้มจิ้มเปรี้ยวเปรี้ยวสะใจกลมกล่อมแล้วเผ็ดนิดๆเข้ากับหมูฝอยเลยอะทุกคนหมูฝอยมันหวานหวาน น้ำจิ้มเปรี้ยวๆหน่อยแต่ว่าคลุกกันแล้วอร่อยมาก อืมดีอืมอันนี้กากไก่มาค่ะน้ำจิ้มมาค่ะมันมีความแซ่บๆนี่ค่ะบอกว่าให้ขยี้ขยี้บูบี้ให้น้องเป็นแบบก้อนเดียวกันเดี๋ยวขออนุญาตทำเป็น feel โอมากาเสะ อืมข้าวเหนียวนุ่มมากอ่ะ ผู้ใหญ่อย่างเรายังชอบเลย
add ไลน์ add มาแล้วก็มารับเองที่ป้อมยามหรือว่าทางร้านเรียกรถไปส่งให้ หรือว่าสั่งผ่านเอ่อ ไลน์แมนโรบินฮูดแล้วก็แกร็บฟู้ดค่ะ คือที่ต้องมารับของที่ป้อมยามเพราะว่าร้านอยู่ในโรงเรียนคนนอกไม่สามารถเข้าไปได้ ก็เลยต้องออกมาปั่นจักรยานมาส่งที่หน้าโรงเรียน ร้านชื่อร้านว่าหมูจิ้มเปรี้ยวนะคะ อยู่ในโรงอาหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ ออนไลน์สั่งได้ตั้งแต่แปดโมงสิบห้าถึงสิบโมงสี่สิบห้าค่ะ ใช่ขายตามเวลานักเรียน
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ